ทุกครั้งที่วาดก็จะประมาณนี้ครับเริ่มจากไม่มีอะไรอยู่ในหัวก่อนมีแค่แบบอยากจะวาดแล้วก็วาดไปเรื่อยๆเหมือนกับบันทึกไว้ดูเองประจำวันอะไรเงี้ยก็ถ้าว่างๆก็ น้องๆหรือเพื่อนๆถ้ามีปากกากระดาษก็เริ่มได้แล้วดีกว่านั่งอยู่เฉยๆ
ยังอยู่กับจ๋านะคะในช่วงรู้เล่นๆนะคะย้ายที่มานิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้เราบอกไปว่าเนี่ยเส้นเนี่ยนะมันลากมาเรื่อยๆ
อืม ฮะ
มันต่อยอดไปเรื่อยๆ
อ่า
ต่อไปถึงไหนคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ป่ะคะ
ก็เราเป็นคนชอบใส่เสื้อยืดแล้วก็น้อยมากที่เราจะเจอเสื้อยืดถูกใจใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าโอเคถ้ามัน
อืม
ไม่มีเสื้อที่เราชอบแล้วก็เราก็ชอบวาดรูปอยู่แล้วอะไรเงี้ยนั้นเราก็
ทำไหม
ลองไปทำ block screen ไปจ้างเขาทำใส่เล่นๆทำใส่เองแล้วก็เพื่อนๆรอบตัวก็เอามาจากไหนอะไรเงี้ย
สวยดี
แล้วก็เลยเริ่มอยากได้งั้นเดี๋ยวกูทำขายอะไรเงี้ยแต่พอทำเป็นเสื้อขายมันก็ต้องมียี่ห้อใช่ไหมเราก็ชอบหาคำที่มันได้อารมณ์ทั้งภาษาอังกฤษทั้งภาษาไทยอะไรเงี้ย
อืม อืม
เราชอบคำว่าสบายแฮ
เสื้อยืดมาจากวัฒนธรรมของอเมริกัน ช่วงทศวรรษ 50 เริ่มมีการใส่เสื้อยืดเดินตามท้องถนน อย่างในหนังเรื่อง Streetcar Named Desire ที่นำแสดงโดยมาร์ลอน แบรนโดและ Rebel Without a Cause นำแสดงโดยเจมส์ดีน ส่วนข้อความบนเสื้อยืดนั้นสามารถพูดแทนคนใส่ได้ อย่างวงยอดนิยมแวมก็ใส่เสื้อสกรีนคำขวัญ Choose Life ในมิวสิกวิดีโอเพลง Wake Me Up Before You Go Go เพื่อรณรงค์ต่อต้านการใช้ยาเสพติดและการฆ่าตัวตาย
Wake me up before you go, go, 'cause I'm not planning on going solo.
มันมาจากไหนไม่รู้นะคะว่าสบายแฮ
จริงมันเป็นคำเก่านะก็เคยศึกษาเหมือนกันน่าจะเหมือนสมัยนี้ที่แบบชิลจังเลยที่นี่อะไรเงี้ย
ชิลกลายเป็นแบรนด์ชื่อแบรนด์สบายแฮ
จับพลัดจับผลู ใช่ครับ นี้ก็ผมก็เตรียมมาเอามาอวดเพียบเลย
อย่างนี้เขาเรียกว่า block screen กี่สีอะ
ตอนนี้ก็ยังตรงๆเลยสองทีใช่แล้วเดี๋ยวนี้มันง่ายเพราะว่าพอเราใช้ลายเส้นสีดำใช่ป่ะ
สองสี อืม
เราก็สามารถไปสแกนแล้วเราก็เดี๋ยวนี้มันดีที่มันคอมพิวเตอร์มันสามารถ
เปลี่ยนสีให้เห็นเลยอันนี้โลโก้ยี่ห้อ
ให้เราเห็นได้ใช่ยี่ห้อ แต่ก่อนใช่เออ
แล้วนี่พวกแบบโลโก้อะไรอย่างงี้มันแปลว่าอะไรบ้างคะโอเคอ๋อ
<laughs>
โอเคกับซักได้ตากแดดได้รีดได้
เออ ถอดถอดถอดอ่าใช่
นะ มีความสุข happy จ้า
ไม่ธรรมดานี่พินเป็นพิตตี้เสื้อผมได้เลยฮะเนี่ย
ค่ะ
เสื้อยืดสีขาวที่มีสกรีนลายกลางหน้าอกว่า I love NY เป็นผลงานของ Milton Glaser graphic designer ชาวนิวยอร์ก โลโก้ I love NY ได้รับการออกแบบครั้งแรกมาตั้งแต่ปี 1970 เป็นหนึ่งในแคมเปญเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของเมืองนิวยอร์กซิตี้จำหน่ายไปแล้วมากกว่า 10 ล้านตัว ซึ่งยังไม่นับลายก๊อปปี้อีกหลายล้านตัว หลังเหตุการณ์ 9/11 เกลเซอร์ก็ได้ดัดแปลงโลโก้ดังขึ้นมาใหม่อีกเวอร์ชันเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์นี้ โดยมีข้อความว่า I love NY more than ever
ทำนี่คือทำคนเดียวหมดเลยปะคะ หรือว่ามีใครมาร่วมด้วยช่วยกันไหม
ก็ มีคนช่วยครับไอ้ตุงช่วยเรื่องเว็บเรื่องนั้นก็จะมีคนช่วยดูแหละแต่ถ้าเป็นตัวแกนของเราจริงๆอ่ะเราก็จะทำแล้วเราก็ดูกับแฟนเรา
ค่ะ อืม
สองคนอยากดูแบบที่แฟนเราวาดไหม
แล้ว อยากมาก
มีเราปั้นศิลปินอยู่อันนี้เป็นงาน
เอ้ยนี่ของแฟนเหรอ
ใช่
นี่แหละปิกัสโซคนต่อไป
ก็ มันจะมีการวาดรูปแบบนึงที่เขาเรียกว่า contour drawing อ่ะนึกออกใช่ป่ะ
แปลว่า
คือการที่สมมุติเราวาดรูปจ๋าเงี้ยเราก็มองหน้าจ๋าใช่ป่ะเราห้ามมองปากกาเราก็วาดไปเรื่อืย
อืม อ ม
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วนี่คือวาดหน้าใครคะ
อันนี้เขา portrait หน้าเราเองอะไรเงี้ย
ต้องเป็นหน้า หน้าเนี่ยโอเค แต่สัดส่วนเนี่ยคล้ายๆลิงคล้ายๆลิงนิดนึง
เออ อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะได้ความสนุกสนานบางอย่างนะ
อีกหนึ่งประเภทของการวาดเส้นที่น่าสนใจก็คือ contour drawing หรือการวาดเส้นจากประสาทสัมผัส คือการใช้สายตามองที่ภาพต้นแบบแล้วใช้มือวาดไปเรื่อยๆ โดยไม่มองกระดาษ ช่วยปรับความสัมพันธ์ของมือ สายตาและใจไปด้วยกัน แต่ถ้าไม่ยกมือขึ้นเลยขณะวาดจะเรียกว่า continuous line
ทั้งหมดนี้คือชอบลายไหนที่สุดอะเอาแค่ที่โชว์เนี่ย
ผมคงชอบอันเนี้ยเพราะว่าแต่ก่อนคือพยายามจะทำเสื้อให้มันเรียบ
อืม
พอเราทำมาได้ระยะหนึ่งมันก็น่าจะท้าทายกว่าไหมที่เราจะลองในสิ่งที่แบบเอ้ย เราเคยโคตรเกลียดแบบสีสันเยอะแยะเลยเพราะยิ่งโตขึ้นก็ยิ่งสมึนทึมไปเรื่อยๆใช่ป่ะโตขึ้นก็ขรึมไป้เรื่อยๆอะไรเงี้ย
อืม ใช่ใช่โอ ทีนี้ก็เนี่ยดูดิเทาเทาดำมาดูดิพอพูดปั๊บแบบรู้สึกชีวิตมันแซดเลยอะ
แต่เรากางเกงในแดงอยู่ไม่เป็นไรเราโอเคเบรกอยู่
คงจะใส่ลายเสือ
เสื้อโอเคเปิดเลยเปิดเลย
ปอ <laughs> วาดลงบนเสื้อเลยได้ปะ
ได้นะเออดีนะ
ลองได้ไหมเดี๋ยวลองเลยดีกว่า
ไม่มีปัญหานะ
จ๋าก็คิดง่ายๆจ๋าเขียนชื่อรายการละกันเออ อันนี้คือถ้าสมมติว่าลงไปแล้วซักแล้วมันจะเละไหม
ภาพ ก็ถ้าเอาจากประสบการณ์แล้วมันก็จะจางไปเรื่อยๆนะ
หรอ
สุดท้ายก็จางอ่ะมันต้องสกรีน
ก็เขามา ถ้าเขียนเป็นตัวใช่ไหมมันก็มี A ถึง Z
อ่า
แล้วก็มีตัวหนึ่งหายไป มันคือตัว U แล้วมันก็แปลว่า I miss you
อ๋อ
ไม่น่าเล่นเนอะอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าเล่นเนอะ ไม่น่าเล่นเนาะ
ทุกคนเข้าใจพร้อมกันใช่ไหมฮะ
ได้ข่าวว่าไปช่วยเรื่องน้ำท่วมมาด้วยทำอะไรบ้าง
คือของสบายแฮร์มันจะมีทำที่ห้อยมือถือของ Scrubb ออกมาสนุกสนุกอันนึงอะไรเงี้ยไอ้ที่ห้อยเนี่ยเราขาย250 บาทเราก็แบบบอกเขาว่า เดี๋ยว100เราจะหักให้ไปช่วยเหลืออะไรก็ได้ที่เขาต้องการอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็อีกอันนึงก็วาดพวกโลโก้ของ Scrubb อยู่อะไรเงี้ย แล้วก็ไปลงที่แฟนเพจแล้วก็ให้เขาโหลดลายเส้นนี้ไปแล้วก็ไปลงสีแล้วก็ส่งกลับมาอะไรเงี้ย
อืม
น้องบางคนก็แบบตอนน้ำท่วมเขาก็เมลมาบอกผมว่าแบบ โหดีว่ะพี่หนูอยู่บ้านน้ำท่วมไปไหนไม่ได้เลยอย่างน้อยก็ได้วาดรูประบายสีอะไรเงี้ย
อืม
สำหรับการวาดรูปเพื่อหารายได้นั้นที่อเมริกา ไอเดน รีด หนูน้อยชาวอเมริกันวัย 5 ขวบ ได้วาดรูปสัตว์ประหลาดจำนวนกว่า 3,000 รูป บนเตียงผู้ป่วยในโรงพยาบาล เพื่อหาเงินมารักษาโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวของตัวเอง โดยไอเดนสามารถวาดสัตว์ประหลาดและขายภาพไปแล้วมากกว่า 3,000 รูป เขาทำเงินได้มากกว่า 30,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 895,950 บาท
ไม่น่าเชื่อเลยครับตอนนี้เขาเริ่มลงแสงและเงา อาจารย์เมื่อยได้บอกจ๋าไว้ว่ามันมีการวาดแบบ contour คือการวาดรูปแบบที่ให้มองหน้าแบบไว้แล้วก็ลาก
ใช่แล้วก็ล่างเลย ใช่
โอ้โหนี่พ็อปเยอะด้วยไงมีหมวกมีแว่นโอ้
แต่มันเป็นวิธีที่สนุก ก็แล้วแต่ตัดหมวกเราออกได้มองหน้าแล้วก็ซัดเลยเอาเลยนะ ห้ามมองนี่นะโอเค องค์หญิงหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เอง
เฮ้ย หาหัวไม่เจออ่ะจะไปจุดตรงไหนดีอ่ะ
ไม่เห็นหัวเราจริงเหรอมีนะมันมีดูดิมันมี
ไม่ ใช่ไม่ได้มองเสื้อไงก็เลยไม่รู้ว่าพอยกปากกาแล้วอ่ะ
เออนั่นแหละ มันเสน่ห์มันอยู่ตรงนั้นอะ
หรอ
เนี่ยเห็นป่ะมันก็ได้นะ
นี่ดูดีกว่านั้นอีกอ่ะนี่จ๋านี่จ๋าเข้าใจปะ
ไม่น่าเชื่อว่า
น้ำตาอันหนึ่ง
channel V จะมีบุคลากรและมีคุณภาพขนาดนี้
อะไรนะคะ อะไรนะคะ ดีใจมากดีใจมากๆที่แบบได้มาพูดคุยถึงเรื่องของแบบการได้ทำอะไรเป็นงานอดิเรกแล้วมันก็แบบพัฒนาต่อยอดไป
ดีใจมากเหมือนกันครับ ดีนะก็เหมือนเปลี่ยนโหมดเจอกันมันจะเจอเรื่องเพลงไง
ไม่เอา มันก็เจอแต่เรื่องเพลงก็ไม่ต้องบอกว่าติดตามผลงานอะไรก็ไม่ต้องบอกแต่ว่าแต่ก็ต้องถามเอาผลงาน
ก็บอกหน่อยก็ได้
<laughs> เอาผลงานเรื่องนี้ดีกว่า
ได้ครับ
เนี่ยร้านเราเนี่ย
ก็ อันนี้ก็ง่ายๆเลยก็เข้าไปใน Google แล้วก็ลอง search คำว่าสบายแฮร์ดูก็ SBY อะไร
ค่ะ SBY
แล้วก็แฮร์ผม
HAIR
ใช่ถ้าอยาก
ทุกวันนี้ขายในเว็บ
ใช่มีแต่ในเว็บอย่างเดียวครับเพราะว่า
จะเปิดร้านไหม
คิดว่าไม่เพราะว่างานหลักของผมมันคือ Scrubb อะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้ก็เป็นเหมือนระบายอารมณ์อีกแบบหนึ่งของผมอะไรเงี้ย
ค่ะ เป็นความชอบ
ใช่
ขอบคุณที่มาร่วมรายการด้วยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากฮะขอบคุณมาก พอนึกถึงคำว่าเล่นก็ผมมักจะนึกถึงเด็กอะครับก่อนที่ผมจะเล่นดนตรีคือผมก็คิดอยู่เสมอว่าเรากำลังมาเล่นอะถ้าเราจริงใจกับการเล่นของเราไม่แน่อนาคตน้องๆอาจจะได้ทำสิ่งที่เล่นๆของน้องๆที่เคยคิดไว้เป็นจริงๆจังอย่างที่ผมทำ Scrubb ก็ได้ครับ
เป็นไงบ้างคะพี่จ๋าหายเมื่อยยังคะ
พี่เมื่อยหนักกว่าเดิมค่ะ
เมื่อยหนักกว่าเดิม
ค่ะพอไปนั่งดูเขาวาดนะคะ ก็ไปเอ็กซ์ไซส์แบบว่าพรสวรรค์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพี่มองว่าคือศิลปินน่ะหลายๆคนก็มีความสามารถทางด้านการวาดรูปด้วยนักร้องนักดนตรีเขามีความสามารถในการวาดรูป
อืม ใช่ ใช่แล้วอย่างพี่เมธีมอร์นด็อกอย่างเงี้ยเขาก็มีงานโชว์ที่นู่นที่นี่เยอะแยะไปหมดเลย
อ่า งานอดิเรกแต่พูดจริงๆนะอย่างเราเป็น VJ เราควรจะหาอะไรทำแบบเป็นอาชีพเสริมหรือว่าเป็นความสามารถพิเศษเสริมบ้างไหม
พอพี่จ๋ามีอะไรทำเยอะมากแล้วจริงๆตอนเนี้ยเดี๋ยวช่วงหน้านะคะพี่จ๋ามีคนจะมาเล่าเรื่องน่ารู้ให้เราฟัง
ค่ะ เราไม่เล่นแล้วเรารู้ดีกว่า
ไม่เล่นแล้วเรารู้ดีกว่าในช่วงสู่รู้กับรายการ VLiveBRARY ในช่วงหน้าค่ะ